ขวดเปล่าสามารถทำอะไรได้หลายอย่างนะคะ ค่ะวันนี้ยายแมวจะชวนเพื่อนๆมาทำลำโพงด้วยขวดเปล่าค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับช่องยายแมวพาทำอีกแล้วนะคะ กับสาระและเคล็ดลับความรู้เล็กๆน้อยๆจากทางช่องค่ะ ใช่แล้วค่ะเพื่อนๆ วันนี้ยายแมวจะชวนเพื่อนๆมาทำลำโพงด้วยขวดเปล่านะคะ เดี๋ยวเราจะทำกันยังไงเรามาดูมาชมกันเลยค่ะ หลังจากที่เราได้ขวดเปล่ามาแล้วนะคะ เราก็จะทำการตัดนะคะเพื่อนๆก็ตัดประมาณตรงนี้เลยค่ะ เกือบครึ่งขวดนะคะ แล้วอีกส่วนหนึ่งก็จะตัดตรงคอขวดแบบนี้นะคะ ลงมือเลยค่ะ อีกส่วนหนึ่งนะคะ ตัดบริเวณคอแบบนี้ค่ะ ค่ะก็จะเป็น2ส่วนแบบนี้นะคะ อันนี้ส่วนลำโพงนะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นที่ฐานรองนะคะ หลังจากนี้เราก็จะตัด บริเวณคอขวดออกอีกรอบนะคะ เพราะว่าเราจะใช้เพียงส่วนล่างตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดแต่งให้สวยงามนะคะ ค่ะก็จะเป็นลักษณะ2ส่วนแบบนี้นะคะเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นฐาน อันนี้จะเป็นตัวลำโพงนะคะ หลังจากนี้เราก็จะเจาะเป็นรูปสี่เหลี่ยมบริเวณนี้นะคะ เพื่อให้โทรศัพท์ของเราใส่เข้าไปได้นะคะ ตัวนี้จะเป็นลำโพงให้กับโทรศัพท์มือถือของเรานะคะ เดี๋ยวเราลงมือกันเลยค่ะ ค่ะหลังจากที่เราเจาะรูบริเวณนี้นะคะ เพื่อใส่โทรศัพท์มือถือนะคะ เราก็จะนำมาติดกาวแล้วนะคะ เพื่อนๆ เอาตัวลำโพงติดกับฐานนะคะ ด้วยปืนกาว ก็จะติดลงไปแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะยิงปืนกาวซ้ำอีกหน่อยนะคะ เพื่อจะให้แน่นกว่าเดิม ค่ะสำหรับลำโพงเรานะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ สวยเก๋นะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้ลำโพงของเพื่อนๆนะคะ สวยงามกว่านี้นะคะ สามารถนำไปตกแต่งด้วยการพ่นสีได้นะคะ เดี๋ยวเรามาทดลองใช้กันก่อนค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงก่อนที่จะใส่ลำโพงนะคะ ก็จะระดับนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาใส่ลำโพงกันค่ะว่าเสียงเขาจะดังเพิ่มขนาดไหนนะคะ เราก็จะใส่ไปบริเวณรูนี้นะคะ แล้วก็เปิดค่ะ เป็นยังไงคะ เสียงของเราก้องมากขึ้นนะคะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นอีกทางเลือกและวิธีง่าย ๆนะคะ ในการทำลำโพงให้กับโทรศัพท์ของเรานะคะ เวลาเราอยู่บ้านหรือเราจะไปทางไหนนะคะ เราสามารถมีตัวช่วยก็คือลำโพงที่ทำด้วยขวดแบบนี้นะคะทำกันแบบง่ายๆทำจริงใช้ได้จริงนะคะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะคะ การทำลำโพงให้โทรศัพท์มือถือแบบง่ายๆ ด้วยขวดพลาสติกนะคะถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยหรือว่ามีคำแนะนำก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องยายแมวพาทำได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นำไปใช้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ทางช่องยายแมวพาทำด้วยนะคะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ค่ะ การทำลำโพงแบบง่ายๆทำแล้วใช้ได้จริงแบบนี้นะคะ ค่ะ ถ้าเพื่อนๆเจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะ เกิดปัญหาหมากฝรั่งติดเสื้อผ้าจะแก้กันยังไง จะแก้แบบไหน สวัสดีค่ะ